เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเด็กที่ไปออสเตรเลียสามารถอยู่ยาวได้ขนาดนั้น แล้วเขาไปด้วยวีซ่าอะไรบางคนก็ไม่ได้แต่งงานนะ สวัสดีค่ะพบกับพี่เพร์ลเอลเลอร์เรียนต่อออสเตรเลีย สามารถ follow เราได้ที่ TikTok ด้วยนะคะ เด็กไทยส่วนใหญ่มาด้วยวีซ่านักเรียนค่ะ แล้วเขาไปเรียนอะไรกันนะพี่เพิร์ลส่วนใหญ่แล้วนะคะ เขาก็จะไปเริ่มตั้งแต่แบบเรียนภาษาก่อนอ่าเรียนภาษาก็อาจจะเรียนแบบ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีแล้วแต่เลยเห็นไหมแค่นี้ก็ยาวแล้วนะ เสร็จปุ๊บเขาอาจจะพ่วงด้วยเป็นแบบ diploma diploma คืออนุปริญญาก็คือต่ำกว่าปตรีปโทนะคะอ่ะแล้วเขาก็อาจจะแบบต่อปริญญาอ่ะต่อปตรีก็ได้ต่อปโทก็ได้เห็นไหมก็คือแบบอ่ะอันแรกปีหนึ่งแล้วนะแล้วเสร็จปุ๊บ diploma อีก diploma ก็ปกติก็เรียนประมาณ หนึ่ง ปีถึง สอง ปีนะคะ ถ้าเรียน diploma ของ market marketing อย่างเงี้ยก็จะได้เป็น สอง ปีอ่ะสามปีแล้วนะ อันนี้ยังไม่ได้รวมปริญญานะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะคนไทยชอบมาเรียน diploma กัน ก็คือสายอาชีพ โดยเฉพาะน้องๆที่แบบอยากเปลี่ยนสายเนาะหรือว่าอยากมีความรู้ในสาขานั้นๆ แบบเก่งกว่าเดิม แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเปลี่ยนสายมากกว่านะ ยกตัวอย่างเช่น เรียน business มาอยากแบบมาเติมความรู้เรื่อง marketing อย่างเงี้ย ก็มาต่อ marketing ประมาณ สอง ปี diploma เรียนจบที่ประเทศออสเตรเลีย เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยได้ ในระหว่างเนี้ยเราก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆ ของประเทศออสเตรเลีย ได้มีเพื่อนได้สร้าง connection หรืออาจจะมีโอกาสในเรื่องของการทำงาน บางคนก็ได้อยู่ต่อยาวนะคะ ในเรื่องของการทำงานและเพื่อนพี่โพหลายๆคนอ่ะได้อยู่ต่อยาวนะ แล้วก็ได้ พี อาร์ ด้วยนะคะ diploma มันมีสาขาอะไรบ้างคะพี่เพิร์ลคิดง่ายๆ เหมือนคล้ายๆ ปริญญาตรีที่เมืองไทยเลยค่ะ มีตั้งแต่แบบบัญชี วิศวะเครื่องกล อะไรอ่ะแบบมีเชฟ มี business มี marketing มี leadership มีทุกอย่างที่แบบว่าเราแบบแทบจะจินตนาการออกนะคะ แล้วการสมัคร diploma ยากไหมคะพี่เพิร์ลการที่เราจะเรียน diploma ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ เรามี prerequisite ก็คือ ไอ เอล ต้องได้ หกจุดศูนย์ เต็ม เก้า นะคะ ไอ เอล เนี่ยจะสอบ academic หรือ general ก็ได้แต่ขึ้นอยู่กับแต่ละสถาบันนะคะ ว่าเขา require ที่อะไรก็ทำตาม requirement ของเขานะคะ แล้วก็ อ้าว พี่เพิร์ลหนูกลัว ไอ เอล จังเลย แล้วแบบหนูจะสอบผ่านไหมหนูไม่กล้าพูดไม่ไม่ได้เลยอะภาษาอังกฤษ คือถ้าเราไม่ได้อะพี่เพิร์ลแนะนำว่าให้ไปเรียนภาษาก่อน แต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราแบบอยากลองดูว่าแบบเพราะว่าอะไร คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไปเรียน diploma เราใช้ ไอ เอล หก เราเข้าได้เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ หกอ่ะ เราอาจจะต้องพ่วงกับแพ็กเกจภาษา ซึ่ง minimum requirement น่ะก็คือขั้นต่ำของจะพ่วงภาษาได้อ่ะก็คือ ไอ เอล ห้า ก็ลองสอบมาก่อนดูซิว่าได้อยู่ในประมาณ ห้า ห้าจุดห้า ประมาณนี้ไหม คือถ้า ห้า ห้าจุดห้า เนี่ยก็สามารถที่จะพ่วงกับแพ็กเกจภาษาได้ แต่ และถ้าหนูต่ำกว่านั้นละพี่เพิร์ล แนะนำเรียนคอร์สภาษาล้วนเพราะไม่จำเป็นต้องใช้ ไอเอลส์ นะคะ อ่ะแล้วมันแพงไหมพี่เพิร์ลมันแพงไหมค่าเรียน diploma เนี่ยต้องพูดว่าไม่แพงเลย ตกปีหนึ่งอยู่ที่ประมาณแสนต้นถึงประมาณสองแสนสำหรับค่าเทอมอย่างเดียวนะคะ พอเฉลี่ยแล้วต่อเดือนนะคะ มันก็จะตกอยู่ที่ประมาณเดือนละหมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าบาทอะไรแบบนี้นะคะ และสามารถผ่อนจ่ายได้นะ อาจจะจ่ายครึ่งนึงแล้วก็ไปผ่อนจ่ายเป็นเทอมเทอมละสามเดือนสามเดือนที่ประเทศออสเตรเลีย ถ้าเทียบกันกับค่าครองชีพหรือการหาเงินเข้ามาเพื่อที่จะ จ่ายค่าคอร์สเรียนเนี่ยมองว่าทำได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะทำมาแล้วสำหรับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถกดวางแผนกับ ALLO Study ได้เลยนะคะ และถ้ามีคลิปอะไรที่แบบว่าอยากให้ทำอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้เลยนะคะ แล้วพบกันที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ บ๊ายบาย